เออ
<laughs> จักหน่อยนะครับ พรุ่งนี้หยวกออกมาดิ้นแน่นอน ออกมาดิ้นแล้วนะครับ พี่น้อง มื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะ
บ่แม่นบ่สิขึ้น
โอ้ย
ขึ้นหัวข้อโลด วากวากวากโลด
ใครที่ออกจากคอกหลุดออกไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ หัวข้อพรุ่งนี้ <laughs> อย่าหาว่าไม่เห็นค่ะ นะ อย่าหาว่าไม่เห็นนะคะนะ เห็นหมดค่ะนะ ไปช่องนั้นช่องนี้ค่ะ ไปเม้นอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาเม้นในช่องเราอีกก็แบบหนึ่งค่ะนะ นกสองหัวค่ะ แบบนี้ไม่เอาค่ะนะ โอ้ย นอกค่อยมาผิดซอย <laughs> ถึงรู้กับพอเข้ามา
ขนาดถึงรู้
ได้จังไหนบัดนี้บ่กล้าตอบเลยบัดนี้ กลัว
ยังบ่ได้คำตอบอยู่
ยังไม่ได้คำตอบเลย ไปพูดเรื่องอื่นแล้วบัดนี้
เออ
จะไปกลัวมันทำไม จะไปหลงมนต์ดำมันขนาดนั้นหรือ
เอาอัน เดี๋ยวถามบ่เกี่ยวกับมันเลยก็ได้ เอาถาม
ถ้าเจ้ากล้านี่ ตักเตือนมัน บอกมัน เตือนมันนี่ เจ้าเป็นฮีโร่เลยนะนี่
เป็นฮีโร่เลยได้
เออ ดังในพริบตาเลยได้นะ
บ่แม่นบ่มื้อกัน เข้าไปพิมพ์หัวใจซื่อๆ ย่านถืกบล็อกอยู่
เออ เจ้าดังในชั่วค่ำคืนเลยได้นี่ เออ นะ เออ แต่ละช่อง แต่ละช่องลงเลยนะ เออ นะ ดังแน่นอนละ
แล้วทีนี้เขาก็สิให้กระแสเจ้า
ให้กระแส ให้กระแสแฮงดังเข้าไปอีกบาดนี้
ริ้วล้อทุกช่องก็จะอวยเจ้านะบัดนี้
เออ อวยได้บาดนี้
อวยด้วยคำด่า <laughs> เจ้าสิมีกระแสขึ้นมาทันทีเลย
เออ มันต้องมีกระแสขึ้นมาทันทีนะ <laughs> มื้อนี้ล่ะครับพี่น้องเอฟซี
ค่ะ
มวยไทยมิตรสิดันช่องให้เอามา เออ ก็สิดันช่องให้พร้อมบัดนี้ เอาจังไดเว้ามาเลย บ่ต้องย้านมันดอก เว้ามาเลย
มวยไทย มวยไทยย้านมันบ่กอด
ย้านมันไม่กอด โอ้ ย้านมันบ่แพง ย้านบ่มัก พี่มวยไทยของหนูว่าไงพี่มวยไทย จะไปหาเขานะมานี่
กอด
กอด กอด กอดค่ะ
<laughs> ย้านเขาบ่กอดสติ
โอ้ย มื้ออื่นน่ะดีใจหุ้มแล้วครับ
บ่ตอบย้านคอขาด
โอ้ ย้าน ย้าน จะรู้ได้ย้านครับพี่น้อง บ่กล้าเว้าเลย โอ้ย มันเป็นจังซี่เนาะ
มันเป็นจังซี่เนาะ คนอยู่ทางฝุ่น
โอ้ แสดงความคิดเห็นไม่ได้ ว่างั้นเถอะ โอ้ย โอ้ ระบบเผด็จการเหมือนฮุนเซนแบบนี้บอกหรือยังไง
อ้ายมวยไทยจะเชื่อบ่ว่าเอฟซีในช่องนี้
เออ อะไรนี่ บ่กลัว อะไรค่อยมา เอฟซีเจ้ากะติดตามค่อยหลายเด้อ บอก ฮะ
อีหยัง
บ่กลัวอะไร
คนติดตามเจ้า 75 คนหนึ่ง
ว่าโอ
ผู้ติดตาม75คนเจ้าสิมาว่า
้ อะไรพี่เซนดี้อะไรพรุ่งนี้มนต์ดำเรียกพี่มวยไทยของหนู นั่นน่ะพี่มวยไทยของหนูอย่าไปหาเขานะพวกนั้นน่ะเขากำลังข่มพี่มวยไทยนะอย่าไปเชื่อมันพวกนั้นน่ะเขาใส่ร้ายใส่ความค่ะ ว่าอันจะไปเชื่อเด้อมันสิว่าจั่งซั้นแหล้วนะ เพิ่นก็ดีใจแล้วบัดนี้มวยไทยก็
เจ้า มากดติดตามข่อยแน่ซั่นเจ้าต้องคอมเมนต์มาก่อนว่าเจ้าคิดเห็นจังใด
อ้าวคอมเมนต์มึงหนูน่ะ
นะ
คอมเมนต์ก่อนเขายังสิติดตามนั่นเขาจะบ่มั่นใจเลยเนาะ
เจ้ากล้าไปแสดงความเห็นต่างในช่องเขาบ่
ฮะ บ่กล้าดอกบ่กล้าดอก
เจ้ากล้าบ่ไอ้มวยไทย
บ่กล้าบ่กล้า
เจ้ากล้าไปแสดงความเห็นต่างหรือเห็นแย้งกับเขาบ่ ถ้าเจ้าสิมาเอา FC ข่อยนั่นน่ะ เจ้าฮู้บ่ว่า FC ข่อยในช่องนี้นะเวลาซุมข่อยเฮ็ดหยังผิดหรือว่าเว้าหยังผิดเขาสิแย้งเขาสิ เรียกว่าหยังวะ สิเตือน
เขาสิบอก
กล้าเว้ากล้าแย้งกล้าเตือนบ่คือซุมเจ้าเด้เคยเห็นอยู่ว่าเขาเฮ็ดผิดเขาเว้าผิดก็สนับสนุนเขา
ฮะ อ๋ออะไรนี่พี่เซนดี้ อะไรนะ ถามก็บ่ตอบ จะติดตามหยังน้องมวยไทยนะ ใช่ไหมล่ะ ติดตามแล้วนะมวยไทย ผ้าถุงพี่เหลือเยอะนะน้องเหรอ
<laughs>
โอ้มีดมาติดตามค่อยก่อน
โลด
โลดบ่เหรอ ผ้าถุงอีบุญบ่มีเหลือเยอะอยู่นะ
เออ มาติดตามให้แล้วจะไปสนับสนุนมันบ่
ผ้าถุงมันยังเหลือเยอะอยู่เด้อนะ บ่ไปใส่อาบน้ำ
<laughs>
ไปใส่นอน
เดี๋ยว
ฮะ
อันดับแรก
บ่ซื้อไปฝากอีหยวกก็ได้ไปของฝากจากเซียว
ไปเอาผ้าถุงแม่ไปแช่น้ำแล้วก็มากินก่อนคลายมนต์ดำซะก่อน
อ๋อผ้าถุงแม่บ่
ผ้าถุงแม่เจ้าของนั่น
ฮะบ่แม่นของแม่หยวกบ่
บ่คลายมนต์ดำแม่หยวกซะก่อนนะแม่
อ๋อขายมนต์ดำแม่หยวกโอ้ ไปแช่น้ำก่อนบ่อ๋อ
นี่เห็นไหมเขาบอกว่า ถ้ากล้าไปแสดงความเห็นต่างใน ช่องเขาค่อยสิตามให้คนหนึ่ง
ทำให้เห็นก่อนนานไง
ทำให้เห็นก่อนนั่น
บ่กล้าครับพี่น้อง FC เขาสิติดตามจังได ขนาด FC ให้ทำนี้ยังไม่กล้าเลยขนาดไปคอมเมนต์เฉยๆได้น่ะ
ขนาดถามก็ยังบ่ตอบอยู่
ไม่ให้ทำอย่างอื่นเลยน่ะถามก็ยังไม่ตอบเนี่ย FC เขาจะมั่นใจกับเราได้ยังไงทีนี้ เขาต้องมีความมั่นใจก่อนไหนเขาถึงจะติดตามน่ะนะ เขาต้องเข้ามาดูหลายครั้งก่อนไหนเขาถึงจะติดตาม ไม่งั้น
เอาให้อีหลีบ่ มวยไทยบอกว่าเจ๊ส้มแบ่งมาสักผืนให้ช่างตั้ม
นะ
ไปสนับสนุนมาเลย
ให้สนับสนุนมันก่อน
เอาอยู่เอาอยู่ให้ช่างตั้มก็เอา
เอา โอ้ยใส่เสยแล้วพี่น้อง FC แต่เก่าใส่ฮอดขึ้นกกมะพร้าวพุ่น
ใส่ผ้าถุงสิ้นโค้ง
โอ้ย เอาหัวลงไปแล้วครับพี่น้องเอฟซี ใส่สิ้นคือโค้งพร้าว เจ้าเคยเห็นบ่ <laughs> เออ นะ ฮะ นั่นไง มีคนมากอดกอดค่อยหลายเด้ บอก
ก็นั่นแหละ เจ้าสิไปหัวซาอีหยังกับกอดเดียว อันนี้หลายกอด
อันนี้เขาหลายกอดเด้อ นะ
แต่ย่าน
เขาหลายกอดนะ
แต่ย่านแต่มันบ่กอดเจ้า อยู่นี่มันหลายกอดแท้
มักแต่ของดำเนาะ โอ้ย แต่มันหลงคักหลงแน่แต่ของดำ
จับแขนใช่ไหม
เอ้า พี่มิตร จับแขนไว้ จับมือไว้ อีบุญบ่มี มาดีทั้งตับนั่น
คลายมนต์ดำ
คลายมนต์ดำ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้เหรอ จับแขนจับขาไว้พี่มิตร อีบุญบ่มี จับแขนไว้ ปั๊บ นั่น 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 โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ หลงหัวปัก หลงหัวปำเลย ของดำอันนี้เนาะ จนเฉพาะอดีตสามีเนาะ ยังไห้ยังฮ้องท้องแตกนำ พี่น้องโอ้ย นะ มันได้เข้าไปแล้วมันออกยากเลย มันเป็นจังซี่เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย อดีตสามีก็ทั้งไห้ทั้งฮ้องนำผู้ใดครับ เสียดายของดำแหม ไปบ่ได้ครับพี่น้องเอฟซี เพื่อสิไปได้ก็ โอ้ย เพื่อสิออกจากมันได้ก็ไปสู่รดน้ำแปดวัดแปดวาผู้ใดครับ บ่แม่นธรรมดาเด้อ เออ ไปอาบรดน้ำมนต์พี่น้องเอฟซี เพื่อจะคายมนต์ดำออก จะว่าแม่นพอดำพอดีเด้อ นะ เออ แม่หนุ่มคูโบต้าน่ะ พาไปรดน้ำมงน้ำมนต์แปดวัดแปดวาผู้ใด จะว่าธรรมดาติ นะ เออ อะไรก็แสดงว่าเอฟซีเห็นต่าง เจ้าของช่องบ่ได้ด่าโดนบล็อกเหมือนช่องดำเด้อ ไอ้มวยไทย <laughs> โอ้ยโอ้ย ไม่ทันค่ะ เออ เก็บตกนะคะ ช่างทำ เออ ครับผมนะ มันเป็นแบบนั้นไง